สวัสดีนะครับสำหรับท่านที่ใช้ Affinity Designer นะครับแล้วก็เป็น Affinity Lover นะครับวันนี้ก็จะมีเทคนิคดีๆ มาฝากคุณอีกแล้วนะครับก็มีหลายคนนะครับถามกันเข้ามาว่าถ้าเราจะทำ Object นะครับให้มันไล่ตามเส้น path ของเราเนี่ยมันมีวิธีการทำอย่างไรนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้มีวิธีการใดๆยุ่งยากเลยนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมลองย่อเราสามารถที่จะย่อขยาย Object เราได้ด้วยนะครับเราย่อขยาย Object แล้วมันก็จะย่อตามในลักษณะแบบนี้นะฮะรวมถึง Object นี้ด้วยนะฮะมันมีวิธีการทำไม่ยากเลยทำอย่างไรไปดูกันเลยครับ เอาละเรามาลองเริ่มกันนะครับผมก็จะสร้าง Object ขึ้นมาสักสอง Object แล้วกันนะครับ Object แรกนะครับผมก็จะทำเป็นรูปดาวแบบนี้เอาไว้ก่อนนะฮะแล้ว Object ที่สองนะครับผมก็จะไปสร้างรูปอะไรขึ้นมาก็ได้นะฮะผมอาจจะไปสร้างรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ Square Star แบบนี้นะฮะทีนี้เราเลือกเป็นสองสีแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะได้ดูแตกต่างนะครับผมเลือกเป็นแบบนี้นะฮะขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือให้เรานั้น convert นะครับเจ้าตัวดาวตัวนี้เนี่ย ทั้งสองอันเนี่ยให้เป็น symbol ก่อนนะครับผมมีวิธีการ convert อย่างไรนะครับผมก็ไปที่ view นะครับแล้วก็ไปที่ studio แล้วก็ไปที่คำว่า symbol นะครับพอผมมาที่ symbol แล้วนะครับคุณก็สามารถที่จะคลิกรูป star ของคุณเนี่ยนะฮะให้กลายเป็น symbol ได้นะครับโดยการคลิกลงไปนะครับแล้วก็ create นะครับ และรูปดาวที่เป็นสีชมพูนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณคลิกลงไปแล้วคุณก็ create นะครับ create เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อคุณ create เป็น symbol แล้วเนี่ยคุณจะสามารถย่อขยายมันพร้อมๆกันทีเดียวได้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ไปสร้างเส้น path นะครับผมอาจจะใช้ pen tool นะฮะในการสร้างเส้น path ลงไปนะครับ ให้มันเป็นเส้นโค้งเนาะเราจะได้ดูออกนะฮะว่ามัน object เนี่ยมันจะโค้งตามเส้นของเราจริงๆนะครับผมก็ดัดเส้นนะครับโดยใช้ node tool นะฮะในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ต้องอธิบายไว้แบบนี้ก่อนนะครับสำหรับเทคนิคนี้ก็คือว่าโดยปกติแล้วนะครับมันเป็นเทคนิคเดียวกับการที่เรานั้นใช้ text ในการที่สร้าง text ให้มันไล่ตาม path ไปนะฮะยกตัวอย่างว่าผมไปคลิกสร้าง text นะครับที่รูปตัว A ตัวนี้นะครับและหลังจากนั้นผมก็เอาเมาส์ของผมเนี่ยไปวางที่เส้นนะครับและหลังจากนั้นนะครับคุณก็จะเห็นว่ามันมี ตัวปีกกากระพริบขึ้นมานะครับเพื่อให้เรานั้นพิมพ์ text เข้าไปนะผมก็อาจจะพิมพ์ text อะไรก็ได้นะครับเข้าไปนะฮะสังเกตดูนะครับเมื่อเราพิมพ์ text ต่างๆลงไปนะครับ text ของเรานะฮะมันก็จะ follow ตาม path ของเราไปเรื่อยๆถูกไหมครับทีนี้เนี่ยเทคนิคเดียวกันนี้นะครับเราก็ใช้กับตัววัตถุอื่นๆได้เหมือนกันนะถ้าเราจะต้องการให้วัตถุใดๆก็ตามนะครับมันไล่ตาม path นะครับเราก็มีเทคนิคนะครับเรากลับไปก่อนนะฮะก็คือผมกด Command C กลับไปก่อนนะครับและหลังจากนั้นผมก็ไปคลิกเลือกรูป star หรือรูปดาวที่เราได้สร้าง symbol เอาไว้นะครับแล้วก็กด Command C หรือ Copy นั่นเองนะครับ Command C หรือ Control C นะครับแล้วหลังจากนั้นผมไปคลิกที่เส้นแล้วผมก็ไปใช้ text นะครับ แล้วผมก็ไปคลิกนะครับแบบนี้นะฮะแต่ว่าเราคลิกครั้งนี้เราจะไม่ได้พิมพ์ text ลงไป เพียงแต่ว่าเราจะ path object ตัวนี้ลงไปให้มันอยู่บนเส้นของเรานะครับ เราก็ Command V นะครับ path ลงไปเลย เห็นไหมครับว่าเมื่อเรา Command V นะครับตัว object ของเรานะครับ มันก็จะมา path แทนที่ของ text ที่เราสร้างก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเราก็กด Command V ไปเรื่อยๆเลยนะครับเมื่อเรากด Command V หรือ Control V ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับว่าตัว Object ของเรานะครับ มันก็จะไล่ตาม shape หรือตาม path ที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ข้อดีของการที่เรา create symbol เอาไว้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะ double click นะครับที่ตัว star นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับสเกลปรับขนาดมันได้ เห็นไหมครับว่าเมื่อเราปรับขนาดที่ตัว main นะครับ ตัวอื่นๆที่มันไล่ตาม path นะครับ มันก็จะปรับสเกลตามด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่คุณเอาไปใช้ได้ไม่ยาก เอาละเรามาลองดาวสีชมพูนะฮะ ดาวสีชมพูเนี่ยผมจะสร้างโดยใช้ Pencil Tool นะครับ ไล่โค้งไปเลยแบบนี้นะฮะ อ่าคร่าวๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ ผมก็ไปกด Command C นะครับ Copy เจ้าตัวสีชมพูนี้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปคลิกที่เส้น แล้วผมก็ไปคลิกที่ text นะครับ แล้วก็ไปคลิกนะครับสร้าง text แต่ว่าเราจะ path object ลงไปโดยการ Command V นะครับ และก็ Command V ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ให้มันไล่ตาม เห็นไหมครับว่ามันก็จะไล่ตาม path ของเราไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าสเกลมันใหญ่ไป ผมก็ไป double click ที่ตัว main หลักหรือตัว symbol ของเรานะครับ แล้วก็ย่อสเกลมันลงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีการไล่ตาม curve นะครับ และแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าคุณ double click ลงไปที่เส้นนะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีจุดสีเขียวนะครับที่บริเวณลูกศรสีดำผมชี้อยู่นี้นะฮะ จุดสีเขียวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับ มีไว้สำหรับการที่เราจะสามารถปรับระยะมันได้อีกนะฮะ คุณเลื่อนเมาส์เข้าไปตามเส้นนะครับ เห็นไหมครับว่าคุณเลื่อนเมาส์เข้าไปใกล้นะครับ มันก็จะปรับระยะห่างของตัว Object ของเราอัตโนมัติให้กับเรานะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์และเป็นข้อดีของการสร้างรูปทรงต่างๆนะครับ ให้มันไล่ไปตามเส้น path ที่เราได้กำหนดนะฮะ ก็หวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนผู้ที่ชื่นชอบในการใช้งาน Affinity Designer ทั้งหลายนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กัน ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ